สวยงามเหลือเกิน สีสดใสเหลือเกิน สวยงาม
แม่ปลาตาย แม่ปลาตายหนึ่งตัว มาละออก
มาละลูกจ๋า มาละลูกจ๋า
มาละ จ๋า
มาละลูกจ๋า
ละ
ไปดึงมันลงตรง
มาละที่มีหนึ่งอัน ไม่ใช่แล้วจ้ะคุ้งบ
เยอะเลยจ้า มะระขี้นก
มาละเยอะมากค่ะแล้วข้างล่างก็
มะระขี้นกกำลังดกจ้า
ตรงนี้ก็มี เฮ้ยแม่ตรงนี้ลูกใหญ่
ลมเย็นดีจังเลย
วันจะกลับบ้านเราดีมาก
ลมเย็นดีจังเลย
เย็นดี
นี่ใบลางจืดนะจ๊ะ ใบลางจืด
แก้โควิดได้
ลางจืดจ้า
จะไปดูกระต่าย
ไม่ใช่ใยใบไม่ใช่ใบยะนางเด้อ ใบลางจืด สมุนไพรหน้าบ้าน
มีไข่เน่าแล้วด้วย